สวัสดีครับคุณครูที่ใช้งานระบบบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนบนเครือข่ายนะครับ เดี๋ยวจะผมจะสาธิตวิธีการติดตั้งแล้วก็การตั้งค่าต่างๆของเครื่องสำหรับครูนะครับ เครื่องสำหรับครูนี่เอาไว้ทำอะไร เครื่องสำหรับครูก็คือเอาไว้ใช้ในการบริการเซิร์ฟเวอร์ สอง ตัวด้วยกันครับ ตัวแรกก็คือบริการบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนบนเครือข่ายนะย้ำว่าบนเครือข่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเครือข่ายที่เราจะใช้ก็คือเครือข่าย local นะฮะ ไม่ใช่เครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้น การตั้งค่าเครือข่ายนั้นจะใช้หมายเลขชุด ไอ พี ตัวที่เป็นตัว หนึ่งเก้าสอง นำนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ นอกจาก เซิร์ฟเวอร์ที่บริการบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนแล้ว ก็ยังจะมีการติดตั้ง เซิร์ฟเวอร์สำหรับบริการนักเรียน ในการสร้างโปรแกรมนะซึ่งเราจะเรียนใน วิชานี้นะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า App Inventor นะ App Inventor ถูก พัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือของ Google กับ เอ็ม ไอ ที นะเพื่อที่จะ สอนนักเรียนให้รู้จักการคิดการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆนะก็แบบลากและวาง ซึ่ง เหมาะสำหรับนักเรียน ที่ตัวเล็กๆนะครับ ยังไม่ พิมพ์ไม่คล่อง หรือยังไม่มีทักษะในการเขียนโปรแกรมมากนักนะครับก็จะก็จะเป็นการหัดให้นักเรียนได้ใช้งาน เอาละ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาตั้งค่า ไอ พี ก่อนนะ ไอ พี ที่เราจะใช้ก็คือสำหรับเครื่องของครูแล้วให้ตั้งเป็นแบบ fix นะครับ เพราะว่า ในวิดีโอนี้ผม ได้สอนแล้วก็ อัดวิดีโอเนี่ยเป็นหมายเลข ไอ พี แบบ fix นะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสองศูนย์ ซึ่งนักเรียนจะ ดูวิดีโอแล้วก็ทำตาม แล้วก็ นักเรียนในเครือข่ายเองก็จะเรียกผ่านตัว ไอ พี ตัวนี้นะฮะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสองศูนย์ วิธีการตั้งค่าสมมุติเราตั้งค่าผ่านทาง wireless ก็แล้วกันนะฮะ ก็ ง่ายๆครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก ด้านล่างนะครับ มาด้านล่าง คลิกขวาแล้วก็เลือก Open Network Sharing ครับไปที่ Advanced Change Adapter Setting นะ ก็จะเห็นตัว wireless ที่เราเชื่อมต่อสมมุติ ผมเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ก็ คลิกขวาแล้วเลือก Property ครับก็ ดับเบิลคลิกที่ ไอ พี วี สี่ ครับก็ตั้งค่าเป็น ไอ พี address นะฮะคลิกตรง use the following ไอ พี address เนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสองศูนย์ ส่วน subnet mask นะครับก็เป็น สองห้าห้า ทั้ง สาม ชุดนะครับชุดสุดท้ายจะเป็น ศูนย์ Gateway Gateway ก็คือเครื่อง ปลายทางของเรานะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์ ไอ พี ของตัวเราเตอร์เองหรือของตัว Wi-Fi นะซึ่งเราปล่อยให้นักเรียน นะก็จะเป็นของผมจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดหนึ่ง ครับส่วน ดี เอ็น เอส ก็จะเป็น แปด กับ สี่ เนื่องจากว่าเป็น ดี เอ็น เอส สาธารณะนะครับสามารถที่จะเรียกใช้ได้ ครับ ก็วิธีการตั้งค่าก็จะประมาณนี้สำหรับ ตัวตัว ไอ พี ของครูนะครับส่วน ไอ พี ของ นักเรียนนะเดี๋ยวจะมีวิดีโอชุดต่อไปในการตั้งค่านะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องสนใจก็คือเราจะต้องรู้ว่าระบบปฏิบัติการของครูเนี่ย เป็นแบบกี่บิตนะเปิด เปิดอ่า Windows Explorer มาแล้วก็คลิกขวาที่คอมพิวเตอร์นะแล้วก็เลือก Property ก็จะเห็น ว่าตอนนี้ระบบ ของเราเนี่ยนะ เป็นระบบปฏิบัติการแบบ สามสิบสอง บิต นะก็ เวลาติดตั้งโปรแกรมก็เลือกให้ถูกด้วยนะว่าว่าจะใช้ บนระบบปฏิบัติการกี่บิตมี สามสิบสอง กับ หกสิบสี่ สำหรับ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ของครูนะครับจะใช้ตัวแรงๆเลยก็ดีนะฮะแต่ว่าสเปคขั้นต่ำก็จะเป็น Core ไอ สาม นะฮะ Intel Core ไอ สาม แล้วก็ RAM สี่ จิก ก็เพียงพอสำหรับนักบริบริการนักเรียนนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้ดีๆก็ เอาแรงๆหน่อยแรมเยอะๆหน่อยนะครับ ซี พี ยู อาจจะไม่ต้องแรงมากนะครับแต่ว่าขอแรมเยอะๆเนื่องจากว่า จะใช้ในการประมวลผลเวลา นักเรียน compile โปรแกรมหรือ build โปรแกรมเนี่ยก็จะจะทำให้ สะดวกขึ้นสำหรับครูนะฮะ เอาละ ใน แผ่น ซี ดี เนี่ยนะครับผมได้ มีชุดติดตั้งไปให้แล้วนะครับเมื่อใส่แผ่น ซี ดี เข้าไป ใส่แผ่น ซี ดี เข้าไปก็จะเป็นไฟล์ลักษณะนี้แต่ถ้าเป็น เครื่องของท่านเป็น ซี ดี Auto Run นะ ถ้าเป็น Auto Run เนี่ย ระบบมันจะ เปิดหน้าจอนี้ขึ้นมา ครับหน้าจอนี้ขึ้นมาเป็นหน้าจอเมนูติดตั้งแต่ถ้า มันไม่ Auto Run นะครับก็ให้ท่านเปิด ซี ดี แล้วก็ คลิกที่ Auto Run นะดับเบิลคลิกเปิดมาก็จะได้หน้าต่างแบบนี้เช่นเดียวกัน ครับ เราจะติดตั้งอะไรลงไปบ้างนะติดตั้งอะไรลงไปบ้าง ติดตั้งอย่างแรกเลยครับก็คือเครื่องสำหรับ บทเรียนคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวแรก ตัวนี้นะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์สำหรับบริการ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ซึ่งตัวตัวนี้นะครับตัว เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เป็นเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ธรรมดานี่แหละ เพราะฉะนั้น ถ้าเครื่องของคุณครูเนี่ยได้ติดตั้งตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ไว้ ก็ลองเช็คดูก่อนนะครับว่ามัน run หรือเปล่า มันยังทำงานอยู่หรือเปล่า เพราะว่าตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ผมให้ไปเนี่ยนะก็ก็จะเป็นจะ run บนพอร์ต แปดสิบ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจจะมีการชนกันได้ เพราะฉะนั้นดูให้ดีก่อนนะว่าว่า มันยังทำงานไหมถ้าถ้ายังทำงานอยู่ก็ เวลาเราจะใช้งานตัวบทเรียนตัวนี้ก็เช็คดูก่อนนะฮะ ส่วน เครื่องครูที่จะต้องติดตั้งนะครับมีหนึ่ง หนึ่งตัวตัวนี้นะครับ ตัวที่สองก็คือเครื่องตัวนี้สองตัวก็เลือกเอานะครับ อย่างที่ผมพาไปเช็คเมื่อกี้ว่าจะเป็น สามสิบสอง บิต หรือ หกสิบสี่ บิต ก็เลือกตาม ตามถนัดของตัวเองของผมเป็น สามสิบสอง บิตเนี่ยผมจะลงตัวนี้ ครับก็จะเป็นตัวไฟล์ตัวเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าใช้กับระบบปฏิบัติการที่ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ ให้เลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ ส่วนถัดไปครับนะติดตั้ง เอ ไอ สอง Starter ตัวนี้เป็นเครื่องของนักเรียนนะครับนะเครื่องนักเรียนลงตัวเดียวตัวนี้เลย ครับ ส่วน เมนูอีกตัวหนึ่งทั้งสองตัวตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องของ ครูกับเครื่องของนักเรียนวิธีการติดตั้งว่าติดตั้งยังไงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งโปรแกรมกัน ครับเริ่มจากตัวแรกเราจะติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ เว็บเซิร์ฟเวอร์สำหรับบริการบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนก่อน คลิกไปก็ไม่มีอะไรครับ run นะเอาละ ก็ไม่มีอะไรนะครับ next ไปเรื่อยๆสิ่งที่เราควรจะจะทำก็คือคลิกตรงสร้างไอคอนบนหน้าจอด้วยจะได้ง่ายๆหน่อย เวลาเรียกใช้งาน ก็จะทำการติดตั้งโปรแกรมลงไปในเครื่อง เครื่องเซิร์ฟเวอร์ควรหรือเครื่องของครูเองเนี่ยควรจะมีพื้นที่อยู่ อพอประมาณนะครับประมาณสัก ห้าจิกนะครับห้าจิกก็พอ อาจจะถ้าถ้าต้องการบริการนักเรียนหลายๆห้องหน่อยก็อาจจะ เพิ่มเป็นสิบจิกนะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็หน่วยความจำ แบบแบบฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะฮะแบบถาวถาวรเนี่ยก็ ค่อนข้างจะถูกนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็หา ซื้อมาใช้ได้ง่ายๆหน่อย ส่วนแรกที่เราจะติดตั้งอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือส่วนของ ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ซึ่งบริการบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะ อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องติดตั้งก็คือตัว App Inventor ซึ่งเป็นโปรแกรมที่นักเรียนเขาจะได้เข้ามาหัดเข้ามาทำเข้ามาฝึกนะซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมหรือโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนแอปอีกทีหนึ่ง การติดตั้งก็ ง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรมากนะ ครับก็แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วก็กด finish จะได้ไอคอนบนหน้าจอมาหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ใช้ในการเปิดเว็บเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา ต่อไปครับเราจะติดตั้งเครื่องของครูนะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกนะ ก็ ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ คลิก next ไปเรื่อยๆ ขอเพียงแต่ เลือกให้ถูกว่าเป็นระบบปฏิบัติการ สามสิบสอง บิต หรือ หกสิบสี่ บิตนะ โอเค ไปเรื่อยๆนะ เลือกภาษาไทยนะ ก็คลิกสร้างไอคอนบนหน้าจอเหมือนเดิม ครับ ก็ คลิกไปเรื่อยๆ สำหรับเครือข่ายนะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยหรือเครื่องของครูเอง จริงๆแล้วผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเครื่อง บริการนักเรียนแค่ห้องเดียวหรือสองห้องเนี่ยแนะนำให้ใช้แค่เครื่องของคุณครูก็พอ เครื่องของคุณครูเนี่ยสเปค แรงๆนิดนึงนะครับ เป็น เอามาจำลองเป็นเซิร์ฟเวอร์นะฮะก็เนี่ยวิธีการติดตั้งก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สะดวกยังไงนะครับ สะดวกตรงที่เราสามารถที่จะ ย้ายเครื่องของเราเนี่ยไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็ให้นักเรียน connect มานะโดยใช้ ไอ พี ตัวเนี้ย ครูก็นั่งอาจจะนั่งทำงานหรืออาจจะมีธุระนะใน ให้นักเรียนทำงานเสร็จ ครูก็เข้ามาเช็คงานได้จากตัว ตัว เครื่องของครูเลยนะครับล็อกอินเข้าไปก็เช็คงานของนักเรียนได้ทันทีนะอันนี้ก็ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะซึ่ง คุณครูสามารถที่จะไปบริหารจัดการได้ ระบบที่ผมทำไว้นะครับจะไม่ ใช้ฐานข้อมูลมากนักนะครับ ใช้บ้างนะครับแต่ไม่ใช้ในการเก็บข้อมูลของนักเรียน สาเหตุเพราะว่านักเรียนเนี่ยเป็นนักเรียนตัวเล็กๆนะครับออกแบบสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเพราะฉะนั้น นักเรียนป ห้า เองเขาก็ ยุ่งยากในการเข้าเรียนอยู่แล้วนะครับยุ่งยากในการพัฒนาอยู่แล้วไหนจะมาล็อกอินอีกก็ทำให้ อาจจะ ติดขัดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยออกแบบให้ เวลาเก็บคะแนนเวลา ทำการเรียนการสอนเนี่ยคุณครูจะต้องอยู่ในห้องเข้าไปดูเข้าไปแนะนำเขานะครับเนื่องจากเป็นเรื่องที่ใหม่พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะเอาละผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ การเขียนโปรแกรมนะฮะนักเรียน ผมก็ปิดไปเลยนะครับปิดโปรแกรมไป วิธีการที่จะให้บริการนักเรียนก็ รันเซิร์ฟเวอร์สองตัวครับตัวแรกครับก็คือการเขียนโปรแกรมที่เป็นรูปหน้าของผมเนี่ย ดับเบิลคลิกไปปุ๊บนะ จะไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะแต่จะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแนะนำอย่างยิ่งนะครับว่าให้ใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome กับ Mozilla Firefox เท่านั้นนะฮะ ครับเมื่อเปิดมาแล้วก็จะได้หน้าต่างออกมาประมาณนี้นะฮะสิ่งที่คุณครูจะต้องทำนะก็คือการตั้งค่าแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนเนื่องจากว่านักเรียนเขาเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้เปิดให้นักเรียนเขาใช้งานแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนตลอด นะเพราะฉะนั้นก็จะ ต้องไปเปิดใช้งานวิธีการเปิดใช้งานสำหรับครูนะฮะก็ เข้าอยู่ในด้านล่างนะครับคลิกตรงส่วนของการตั้งค่าอยู่ด้านล่างเลย ครับคลิกปุ๊บ ก็กรอกรหัสผ่านเข้าไปในช่องนะรหัสผ่านที่จะต้องกรอกก็คือ เอ ไอ สอง นะ L E A R N เอ ไอ to learn นะฮะ เอ ไอ สอง แล้วก็ L E A R N เสร็จแล้วก็ตอบตกลง นะครับก็กรอกตัวเลข ง่ายๆนะครับก็คือถ้าอนุญาตให้สอบก่อนเรียนก็กรอกเลขหนึ่ง อ่าแล้วก็ถ้า อยากไม่ให้สอบหลังเรียนก็ให้กรอกเลข เลขศูนย์ประมาณนี้นะครับ อ่าก็ ทำตอนที่เราจะให้นักเรียนเขาสอบก่อนเรียนหรือหรือหลังเรียนนะเราก็มาตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วก็เปิดให้นักเรียนเขาใช้งาน นะสมมติผมอนุญาตให้เปิดสอบก่อนเรียนได้นะเราเราก็ตอบตกลง ครับก็เรียก หมายเลข ไอ พี อีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด สอง จุด สอง ศูนย์ เสร็จแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ถ้าจะรันตัวนี้ลองเช็คดูในระบบด้วยนะครับว่ามีคนรันเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าเพราะจะใช้พอร์ตตัวเดียวกันแต่ว่า เช็คดูที่เครื่องเราก่อนเป็นสำคัญเนื่องจากว่าเราเรียกเป็น ไอ พี นะ เอาละเมื่อกี้ผมทดสอบอตั้งค่าแบบทดสอบก่อนเรียนมาให้แล้วนะก็จะเห็นว่าตัวนี้แบบทดสอบก่อนเรียนก็จะโผล่ขึ้นมา ครับ ส่วนแบบทดสอบหลังเรียนไม่ได้ตั้งทีนี้เมื่อเราให้นักเรียนเขาสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปตั้งค่ากลับคืน ตั้งค่ากลับคืนก็เหมือนเดิมนะครับคลิกที่ตั้งค่า เสร็จแล้วก็กรอกรหัสผ่านเข้าไปก่อน เอ ไอ to learn แล้วก็ตกลง เสร็จแล้วก็ปิดการอนุญาตนะครับใส่ศูนย์นะใส่ศูนย์อันนี้ออกแบบให้ ง่ายเข้าไว้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็บันทึกไป ตัดออกนิดนึง แล้วก็เรียกดูเพื่อความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า โอเค ไม่มีแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนเรียบร้อยแล้ว หน้าต่างแบบเรียนของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของทางซ้ายมือก็จะเป็นเมนูนะก็ให้นักเรียนเขาเข้าไปเรียนได้ตามบอลลูนนะฮะมีอยู่ สี่ ส่วนด้วยกัน ในแต่ละเนื้อหาในแต่ละแผนการสอนก็จะประยุกต์เข้ากันกับตัวเมนูพวกนี้นะจะสังเกตว่าเมื่อคลิกเข้าไปนะมันจะมีมันจะไม่ต่างกันนะแต่พอเรียกดูเนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่ต่างกันไปด้วยนะฉะนั้นถ้านักเรียนเขาถามนะก็สามารถแนะนำนักเรียนเขาได้เนาะโอเคนะครับ คิดว่าคงจะพอได้ไอเดียพอได้แนวทางในการเซตค่าให้บริการเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ให้บริการการพัฒนาแอปพลิเคชันต่อไป ถ้ามีปัญหาสงสัยอย่างไรนะครับ ก็ให้ติดต่อผมได้นะครับที่อีเมลนะครับ ครูป๋อง ดอท คอม นะ k r u อ่าไม่ใช่อีเมลสิอ่ะอ่าอีเมลนะครับ k r u p o n g at gmail dot com นะส่วนครูปอง ดอท คอม นั้นเป็นเว็บไซต์นะก็ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ที่เว็บไซต์นะในหัวข้อนี้คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับ มีปัญหาอะไรก็อย่าลืมครับติดต่อแล้วก็พูดคุยกันได้ สวัสดีครับ